อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามกลับสู่เมืองฮานอีกครั้ง ในชีวิตก่อนเป็นหลุยหมิงที่ได้ทักษะลับกลืนดาราไปครอบครอง เขาหลงระเริงไปกับมันและนำมาซึ่งเหตุการณ์นองเลือดมากมาย นั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงชั่วร้ายดังกระฉ่อน แต่ฉินเฟิงจะไม่ทำเช่นนั้นตราบใดที่เขาไม่สังหารผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ ทักษะลับกลืนดาราก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวและไม่ถูกใช้งานในทางไม่ดี แน่นอนว่าทักษะลับดังกล่าวยังทำให้กำลังภายในปั่นป่วนเช่นกัน กล่าวได้ว่านอกจากฉินเฟิงแล้วไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะใช้งานมัน และมั่นใจได้เลยว่าเขาจะไม่เผยแพร่ทักษะฝึกฝนนี้ออกไปอย่างแน่นอน ตันหยูเป็นเพียงคนแรกที่เข้ามาสอบถามเขา จากนี้ไปเกรงว่าคงจะมีเพิ่มขึ้นไม่จบสิ้น ดังนั้นเพื่อรับมือกับมัน ฉินเฟิงต้องเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นแข็งแกร่งขึ้นจนไม่มีผู้ใดกล้ามาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องฝึกฝนจนแข็งแกร่งให้มากพอจนผู้คนไม่อาจไล่ตามเขาได้ทัน มากพอที่จะไม่ให้ใครมาคุกคามตนเอง เสียงรถไฟคำรามข้ามผ่านทุ่งล่าในที่สุดก็มาถึงเขตชานเมืองฮาน ปัจจุบันกลุ่มคนของทางเฉิงเป่ยอยู่ห่างจากเมืองฮานราวๆสิบไมล์ ที่นี่มีสถานชุมชนขนาดเล็กถูกจัดตั้งขึ้น แต่ไม่มีอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติ คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับค่ายชั่วคราว ในพื้นที่ห้องพักทุกหลังถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กแบบดาดๆไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัย พ่อค้าหรือผู้ใช้พลังทั้งหมดล้วนมารวมตัวกันอยู่ที่นี่สภาพแวดล้อมเลยค่อนข้างแย่ แต่อย่างน้อยก็ยังมีที่ให้ซุกหัวนอน ทุกคนถูกจัดให้อยู่ในบ้านหลังเล็กๆพักผ่อนในห้องที่ดูเรียบง่าย ส่วนอุปกรณ์สื่อสารได้ถูกเชื่อมต่อกับกองบัญชาการของเครือข่ายท้องถิ่น เพื่อให้สะดวกต่อการตัดสินใจและวางแผน ในช่วงเวลานี้เหนือเมืองฮานปรากฏโดรนลอยลำอยู่เป็นจำนวนมาก มันคอยสำรวจและส่งรายงานสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบของตน อย่างเช่นตรงตำแหน่งนี้พลเมืองได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตรงนี้ยังหลงเหลือแมลงสัตว์ร้ายอยู่หรือตำแหน่งไหนได้รับผลกระทบหนักสุด ทุกสิ่งล้วนปรากฏขึ้นบนแผนที่จากเครือข่าย ลูกพี่ถ้าเทียบกับตอนพวกเราปัจจุบันรอยแยกมิติเล็กกว่าเดิมมาก เรื่องนี้เหมือนว่าคนของทางฟูเฉิงเองก็กำลังพูดถึงมันอยู่เหมือนกัน ว่าต้องการเก็บกวาดพื้นที่รอบๆให้มั่นคงก่อนหรือว่าบังคับปิดมันลงเลยในทันทีดี แต่ไม่ว่าจะข้อไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกู้คืนเมืองฮานในตอนนี้ ฉินเฟิงพายักหน้าสายตายังคงจดจ้องอยู่บนแผนที่เมืองฮาน พื้นที่ตรงส่วนนี้พอกวาดมองจนถึงตำแหน่งหนึ่งคิ้วของฉินเฟิงก็ขมวดเล็กน้อย อันที่จริงก่อนออกเดินทางเขาก็คิดเอาไว้อยู่แล้ว แต่พอเห็นด้วยตาตัวเองมันก็ วังเฉินที่กำลังสนทนาแจ้งข้อมูลแก่เขาทันที ตำแหน่งนั้นคือรังมดจากการสอดแนมอยู่หลายวันด้วยโดรนบินเลยพอคำนวณปริมาณคร่าวๆของมดเหล็กดำได้ที่สำคัญนางพญาของพวกมันยังเลื่อนขั้นขึ้นเป็นราชันสัตว์ร้ายเรียบร้อยแล้ว ดวงตาของฉินเฟิงเริ่มอึมครึมในชีวิตก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวถือว่าสมเหตุสมผล เพราะเสือสองตัวมิอาจอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ สัตว์ร้ายประเภทแมลงในเมืองฮาน แตกต่างจากชุดคลุมดำกระหายเลือดและราชันอัศวินที่เป็นเผ่าพันธุ์มากสติปัญญา ไหนจะเรื่องที่พวกมันเป็นซากศพเหมือนกันทั้งหมดอีกแต่ส่วนหนึ่งคาดว่าคงเป็นเพราะมันตกอยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้านายมือขาดเช่นกันทั้งหมดที่กล่าวมาจึงเป็นเหตุผลให้ระดับราชันทั้งสองร่วมมือกันได้ แต่ในเมืองฮานราชันตัวแรกที่ปรากฏขึ้นคือแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็ก และไม่มีแมลงสายพันธุ์ใดต่อกรกับมันได้ ดังนั้นมันจึงเริ่มสร้างอาณานิคมของตน ขณะเดียวกันก็เป็นเสือที่คอยเฝ้าจับตามองสายพันธุ์อื่นที่อาจขึ้นมาเป็นศัตรู เดิมทีแม่พันธุ์แมงมุมตัดสินใจไว้ก่อนแล้วว่าทันทีที่ลูกแมงมุมขาเหล็กฟักตัว มันก็จะเริ่มออกล่าแมลงสายพันธุ์อื่นๆที่อาจก่อภัยคุกคาม อย่างไรก็ตามมันกลับถูกสังหารลงโดยฉินเฟิงซะก่อน ด้วยเหตุนี้เองเมื่อศัตรูโดยธรรมชาติตกตายลง ฝูงมดเหล็กเลยเริ่มออกล่าหากินไม่เลือก พวกมันค่อยๆเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นมีการแจกจ่ายอาหารและแหล่งพลังงานมากขึ้น จนสุดท้ายภายในรังก็ให้กำเนิดตัวตนระดับราชันสัตว์ร้าย และเช่นเดียวกันกับแม่พันธุ์แมงมุม นางพญามดครอบครองอัตราการสืบพันธุ์ที่สูงมาก ต่างตรงที่ไม่ใครหยุดมันอาณาจักรมดขนาดใหญ่จึงถือกำเนิดขึ้น หากใช้มันเป็นจุดศูนย์กลางการแพร่กระจายของแมลงสัตว์ร้ายในเมืองฮานจะดูเป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างชัดเจน ลูกพี่ตั้งใจจะไปลุยตรงจุดไหนก่อนดี วังเฉินถามด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย เป็นประกายที่เผยถึงความเคารพขณะเดียวกันก็ตื่นเต้น วังเฉินย้อนนึกไปถึงในตอนแรกในฉากที่ฉินเฟิงเผชิญหน้ากับแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็กเพียงลำพัง การต่อสู้ในครั้งนั้นหากใครไม่ได้ดูมันขอบอกเลยว่าอดเสียดายแทนไม่ได้จริงๆ นางพญามดเหล็กไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต่อกร ฉินเฟิงกล่าวเสียงจม เพราะฝูงมดมีปริมาณมากเกินไป ในครั้งแรกที่ฉินเฟิงจากมาฝูงมดน่าจะมีสักราวๆหนึ่งหมื่นตัวเท่านั้น แต่ปัจจุบันเวลามันก็ผ่านไปนานมากแล้ว ยิ่งไม่มีศัตรูตามธรรมชาติปริมาณของฝูงมดจึงเติบโตขึ้นกว่าเดิมถึงห้าเท่า ยังไม่พอพวกมันยังคงแพร่พันธุ์วางไข่นับพันในทุกๆวัน ดังนั้นมันจึงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้น ในขณะที่มดแรกเกิดจำเป็นต้องกัดแทะเหล็กหรือคอนกรีตบางส่วนเป็นอาหาร ซึ่งในที่นี้มีปริมาณอาหารที่ว่าอยู่มากพอชนิดล้นเหลือ พวกมันจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันตลาดอาหารที่พวกมันทำรังอยู่ อาคารทั้งหมดได้กลายเป็นก้อนกลมๆจนสิ้น และก้อนกลมๆที่ว่าคืออุจจาระที่มดเหล็กขับออกมา กลายเป็นกองอุจจาระมดขนาดมหึมา วังเฉินพอได้ยินคำของฉินเฟิงสีหน้าตื่นเต้นของเขาก่อนหน้านี้ก็เริ่มมาลายหายไป นอกจากนี้เรื่องการปิดล้อมรังนางพญามดเอาไว้ค่อยพูดกันในภายหลัง เพราะยังไงซะนางพญามดก็คงไม่โผล่มาง่ายๆอยู่ดี อ้อแล้วก็นะในศึกช่วงแรกฉันจะไม่ร่วมทีมกับนาย แต่จะขอแยกไปคนเดียวส่วนนายฉันฝากรับหน้าที่ปกป้องโจห้าวและทีมของเขาอยู่ห่างๆให้คนที่จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของสถานชุมชนเฟิงหลีได้มีประสบการณ์ต่อสู้และแข็งแกร่งขึ้น รับทราบไว้ใจได้เลยลูกพี่ ว่าจบฉินเฟิงก็ศึกษาตำแหน่งต่างๆบนแผนที่จนเข้าใจอีกครั้งและตัดสินใจไปดูด้วยตาตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องพาไปหลีไปทำภารกิจรับตราโลโก้ผู้ใช้พลังเลเวล จี ด้วย ฉินเฟิงเรียกม้าศึกออกมาเอื้อมมือไปโอบเอวไปหลีอุ้มขึ้นขี่มันพลังสมาธิของฉินเฟิงถูกกระตุ้นม้าศึกเริ่มขยับฝีเท้าควบวิ่งขึ้นสู่ฟากฟ้า ทิ้งไว้เพียงภาพติดตาเป็นเงาโผบินสู่เมืองฮาน หลายคนเงยหน้าขึ้นมองโดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถไฟฟรีที่เมืองฮานจัดเตรียมเอาไว้ให้ หลังจากเกิดโลกาวินาศการรุกรานของรอยแยกมิติยังนำไปสู่การเกิดสิ่งแปลกใหม่และมหัศจรรย์ขึ้นมากมาย แม้ม้าศึกทมิฬจะน่าทึ่งมากแต่ในยุคสมัยนี้มีกระทั่งบางคนที่ขี่มังกร เพียงแต่ผู้ใช้พลังระดับต่ำเกินไปไม่มีทางจะได้พบเห็นมันก็เท่านั้นเอง ไม่นานเมืองฮานก็ปรากฏสู่สายตาของฉินเฟิงเนื่องจากไม่มีทหารรักษาการ เลยมีแมลงสัตว์ร้ายเกาะอยู่บนกำแพงเมืองประปราย และภายนอกเมืองยังสังเกตเห็นได้ถึงมังกรดินและแมลงสัตว์ร้ายระดับต่ำชัดเจนว่าพวกมันเริ่มขยายอาณาเขตออกมาสู่ภายนอกแล้ว เนื่องจากสายพันธุ์ของพวกมันไม่ได้มีกลุ่มใหญ่โตจึงถูกขับไล่ออกจากเมืองฮาน ที่ซึ่งเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ในสายตาของพวกแมลง แม้จะเป็นแค่มังกรดินแต่ก็ใช่ว่าจะง่ายที่จะจัดการ เบื้องล่างของฉินเฟิงผู้ใช้พลังเลเวลจีหลายคนกำลังรวมกลุ่มกันปิดล้อมมังกรดิน ร่วมกันสู้อย่างครึกครื้นกองทัพจากหลายแห่งก็กำลังทำการกวาดล้างมันอยู่เช่นกัน อาแต่ในตอนนั้นเองจู่ๆหนึ่งในนั้นก็กรีดร้องโหยหวนเขาดันประมาทเผลอถูกมังกรดินกัดเอา ลำตัวของมังกรดินเริ่มดิ้นพล่านคิดหมายจะดิ่งลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง และหากมันทำสำเร็จนั่นหมายความว่าชายคนนั้นจะจมลงสู่ความตาย ไม่อดทนไว้ฉันกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ เพื่อนร่วมทีมของเลเวลจีร้องตะโกนเขาพยายามอย่างเต็มที่ไม่ให้สหายตนถูกกลืนหายลงไป ม้าศึกของฉินเฟิงควบผ่านมาพอดี ลำแสงเปลวเพลิงหนึ่งมือสะบัดออกไปอย่างเรียบง่ายรูนไฟสีแดงเข้มตกลงบนลำตัวขนาดใหญ่ของมังกรดิน บังเกิดเสียงระเบิดตูมดังกึกก้องลำตัวยาวน่าเกลียดถูกเป่าหายจนขาดครึ่งทันที เมื่อมังกรดินระเบิดขาดครึ่ง ผู้ใช้พลังเลเวลจีก็กระเด็นหลุดไปพร้อมกับส่วนหน้าของลำตัวที่ใช้งับและร่วงกระแทกลงกับพื้น แม้จะเปล่งเสียงร้องน่าสงสารออกมาแต่ชีวิตของเขาไม่ตกอยู่ในอันตรายอีกต่อไป เขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด อย่างไรก็ตามฉินเฟิงทำทีราวกับเขามิได้เพิ่งช่วยชีวิตใครตนเพียงควบม้าศึกผ่านไป เข้าสู่ประตูหน้าเมืองฮาน ทั้งทีมาตกอยู่ในอาการช็อกมองตามแผ่นหลังของฉินเฟิง บังเกิดความสำนึกคุณในแววตาฉายถึงร่องรอยเคารพเทิดทูน รอดไปทีนายไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้มีผู้ใช้ Ability Level F ช่วยนายไว้ เป็นผู้ใช้ Ability ราวกับสวรรค์โปรด เอาไว้หลังจากนี้ก็อย่าลืมไปขอบคุณเขาด้วยล่ะ ฉินเฟิงไม่สนในว่าอีกฝ่ายคิดขอบคุณหรืออย่างใด เขาทำแค่เพียงควบเร่งเข้าสู่ใจกลางเมืองฮานและหยุดอย่างรวดเร็ว เธอยังจำสิ่งที่ฉันสอนได้หรือเปล่า อย่าทำอะไรที่มันประเจิดประจ้อเป็นการเผยตัวตนที่แท้จริงมากเกินไป รับทราบ ไปลีฟยักหน้าในมือปรากฏอาวุธขาวราวหิมะมันคือมีดเซรามิก แน่นอนว่าภายในมันบรรจุวัตถุดิบสัตว์ร้ายเอาไว้มากมายจึงมีความทนทานเป็นอย่างมาก มีรูปทรงที่เรียวบางคล้ายมีดกษัตริย์ครามรุ่นเก่าของฉินเฟิง และเหตุผลที่ไปหลีเลือกอาวุธนี้ก็เพราะว่ามันดูสวยดี ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่สำรวจรังมด ฉินเฟิงเปิดอุปกรณ์สื่อสารสแกนตำแหน่งของพวกเขา จากนั้นก็ใส่ชื่อตนกับไปหลีว่าจะตั้งทีมร่วมกันชั่วคราว กวาดล้างถนนหมายเลขสามสิบเก้าในตัวเมืองรอบนอกระยะทางสามสิบเมตรยืนยันรับภารกิจ แม้เงินรางวัลจะไม่มากแต่เหตุผลที่ฉินเฟิงเลือกภารกิจนี้ ก็เพราะมันเป็นภารกิจทางผ่านที่จะนำไปสู่ภารกิจลึกเข้าไปตำแหน่งที่เขาต้องการ ไปหลีเปิดอุปกรณ์สื่อสารปรับมุมกล้องเล็กน้อยเพื่อเตรียมบันทึกภาพบนถนน ภายในตรอกมืดมิดกว่า ห้าถึงหก แมลงบินพลันเกิดเสียงซี่ๆก่อนจะร่วงลงกับพื้นในสภาพไม่เกรียม ซากศพของมันสลายไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาของฉินเฟิงหรี่แคบลงแมลงหลากหลายสายพันธุ์ เมื่อตระหนักได้ว่าพวกตนถูกคุกคามก็ทยอยกันปรากฏตัวดาหน้าออกมาณเวลานี้ไม่จำเป็นต้องให้ฉินเฟิงเอ่ยเตือน ไปหลีกระโจนไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่มีอาจคาดคะเนได้สังหารอีกห้าแมลงวันยักษ์ลงในพริบตา ทั้งสองก้าวเดินอย่างไร้กังวลยิ่งเดินลึกเข้าไปจำนวนแมลงสัตว์ร้ายก็ยิ่งถูกล่ามากขึ้นเป็นเงาตามตัว ไม่นานเกินรอถนนในระยะสามสิบเมตรก็ผ่านพ้นไปภารกิจแรกจบลงไปหลีสามารถล่าสังหารแมลงสัตว์ร้ายไปได้กว่า ยี่สิบ ตัวแม้จะมีหลากหลายสายพันธุ์แตกต่างกันไป แต่ปริมาณนับว่าเยอะพอสมควร เพราะท้ายที่สุดแล้วตำแหน่งนี้คือด้านรอบนอกสุดสภาพโดยรอบไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ผู้คนส่วนใหญ่ที่อยู่รอบนอกไม่หลบหนีได้เองก็ถูกคนอื่นช่วยไปหมดแล้วฉินเฟิงนำไปหลีกวาดล้างถนนลึกเข้าไปในเมืองกว่าสิบสายและแล้วเงื่อนไขรับรองโลโก้ผู้ใช้พลังเลเวล G ของไปหลีก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว
วงเล็บเปิด
ก่อนหน้านี้ทดสอบพลังแล้วถึงเลเวล เอฟ เก้า แต่ในตอนนั้นยังไม่ผ่านข้อกำหนดล่าสัตว์ร้ายเลเวล G ถึงเวลานี้ท้องฟ้าค่อยๆเริ่มมืดลง ปิดกล้องบนอุปกรณ์สื่อสาร ฉินเฟิงสั่งไปหลีปิดกล้องอย่างว่าง่าย ฉินเฟิงเรียกม้าศึกทมิฬออกมาอีกครั้งกระโดดขึ้นขี่มันและควบเข้าไปสู่ใจกลางเมืองฮานกับไปหลี แม้โดรนจะทำการตรวจสอบสแกนตำแหน่งรังมดใจกลางเมืองไว้แล้วก็ตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องแม่นยำเสมอไปดังนั้นควรมาสำรวจให้เห็นด้วยตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นช่วงเวลาฟ้ามืดพอดีหากเกิดการต่อสู้ขึ้นไม่นับว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีหรอกหรือ เพราะยังไงซะ ability ของฉินเฟิงไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเปิดเผยให้เห็นกันชัดๆได้ ไม่นานเกินรอทั้งสองก็ก้าวเข้าสู่เส้นทางเดิมที่พวกตนเคยใช้หลบหนีออกจากเมืองฮานในโซนของตลาดอาหาร มองไปยังฉากตรงหน้าอีกครั้งในเวลานี้ฉินเฟิงกอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจลึกเขาตรวจสอบที่นี่เป็นอย่างแรกด้วยพลังสมาธิผลปรากฏว่าสภาพแวดล้อมมันคนละเรื่องกันเลยกับที่เคยผ่านในครั้งก่อนไม่เพียงแค่นั้นเมื่อยืนบนตึกสูงที่อยู่ห่างออกไปแล้วก็มองลงมาจะพบว่าพื้นตลาดถูกแทะจนเกลี้ยงปัจจุบันเต็มไปด้วยจุดเม็ดทรายสีน้ำตาลขยุกขยิก และทั้งหมดที่เหยียบย่ำอยู่บนมันคือมดเหล็กดำเลเวล F เตรียมเปิดกล้องด้วยล่ะพวกเราจะเปิดฉากฆ่าแบ่งกันคนละสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัวฉินเฟิงควบม้าศึกบังคับมันทิ้งดิ่งลงกลางถนน ม้าศึกถูกเก็บกลับคืนหลงเหลือเพียงฉินเฟิงกับไปหลีอย่างเท้าลงสู่พื้น ท่ามกลางสภาพแวดล้อมโดยรอบทุกสารทิศเต็มไปด้วยมดเหล็กดำและที่สำคัญในบรรดามดเหล็กดำเหล่านี้มีอยู่หลายตัวที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษชัดเจนว่ามันคือนายพลสัตว์ร้ายและทหารสัตว์ร้ายฆ่าฉินเฟิงตะคอกคำหนึ่งทั้งคนทั้งร่างวูบไหวอย่างรวดเร็ว โบกสะบัดมีดกษัตริย์ครามในมือเฉือนเข้าใส่มดเหล็กดำบนพื้นดินเปลือกนอกที่คอยห่อหุ้มมดเหล็กดำหน้าแข็งมากเปรียบดั่งเกราะกระดองเหล็กกล้า มีดธรรมดาไม่สามารถตัดผ่านได้ ทว่ายามมีดกษัตริย์ครามสับลงไปมันกลับวาดผ่านได้อย่างง่ายดายราวกับตัดเต้าหู้ ทางด้านไปหลีเธอคล้ายรู้สึกหวงแหนและกังวลว่ามีดเซรามิกของตนจะเป็นอะไรไป จึงตัดสินใจใช้กำปั้นลุ่นๆเข้าปะทะในฐานะราชันสัตว์ร้ายเลเวล E เธอครอบครองพละกำลังมหาศาล เพียงหมัดเดียวก็สามารถทุบระเบิดเปลือกแข็งของมดเหล็กดำได้อย่างง่ายดาย แต่มดเหล็กดำมีจำนวนไม่น้อยเลยพวกมันเริ่มขยับเข้าปิดล้อมจนตีวงแคบลงแคบลงเรื่อยๆพื้นที่ออกกระบวนท่าระหว่างทั้งสองเริ่มลดลง ก้าวแห่งหมอกกายเขากระพริบไหวอย่างต่อเนื่องย้ายไปจุดนู้นทีจุดนั้นทีไร่ระบำไปทั่วตามวงที่ตีแคบลง ขณะเดียวกันตามตัวของฉินเฟิงก็ปรากฏแสงสีดำเรืองรองขึ้นเป็นรูนมืด ก้าวแห่งหมอกท่าร่างพูดพราย ร่างของฉินเฟิงเริ่มพร่ามัวเป็นเงามันเร็วขึ้นว่องไวขึ้นกว่าเดิมจนยากจะจับตัว มดเหล็กดำวิ่งซ้ายทีขวาทีไล่ล่าฉินเฟิงจนเท้าของพวกมันพันกันเอง งุนงงไม่รู้ว่าจะจับตัวฉินเฟิงยังไงดี ขณะเดียวกันระหว่างท่าร่างถูกใช้ออกฉินเฟิงก็ฉวยโอกาสสังหารพวกมดเหล็กดำทีละตัวทีละตัว จำนวนสัตว์ร้ายที่ถูกสังหารลงเพิ่มปริมาณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆบนอุปกรณ์สื่อสารวิดีโอที่ถูกบันทึกจับได้แค่เพียงฉากเบลอเบลอกลมกลืนไปกับเงามืด เป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจจับถึงความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจากท่าร่างของฉินเฟิงแค่เวลาสั้นๆฉินเฟิงก็สามารถสังหารมดเหล็กดำไปได้กว่าแปดสิบตัว เนื่องจากในเลเวลเดียวกันมนุษย์ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นสัตว์ร้ายจะแข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่า กล่าวสรุปได้ว่าในกรณีที่มนุษย์เลเวล A กับสัตว์ร้ายในเลเวลเดียวกัน มันนำมาเทียบเปรียบความแข็งแกร่งกันไม่ได้เลยช่องว่างระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์ห่างชั้นกันเกินไป และนั่นคือเหตุผลที่ในส่วนข้อกำหนดการผ่านการรับรองโลโก้เลเวล F ผู้ทดสอบจำเป็นต้องสังหารสัตว์ร้ายในเลเวล F เพียงหนึ่งร้อยศพเท่านั้น แต่เฉพาะคนที่เข้าร่วมภารกิจเมืองฮานจะได้รับสิทธิพิเศษลดจำนวนลงเหมือนกันกับของเลเวล G ขอแค่สังหารให้ได้ตามข้อกำหนด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผ่านอีกด้านหนึ่งไปหลีเองก็หยุดมือลงเช่นกันเธอเกือบจะสังหารจนครบตามกำหนดเป้าหมายแล้ว
วงเล็บเปิด
ครบในที่นี้หมายถึงส่วนของเลเวล F เนื่องจากก่อนหน้านี้บนถนนสิบสาย ไปหลีฆ่าสัตว์ร้ายเลเวล G ครบกำหนดเงื่อนไขโลโก้เลเวล G เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ล่ะปิดกล้องซะ ฉินเฟิงเอ่ยปากไปหลีปิดกล้องทันทีฉินเฟิงก็เหมือนกัน ในปัจจุบันมดเหล็กดำที่ปิดล้อมทั้งสองเริ่มทวีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่ไม่อาจขยับเขยื้อนไปไหนได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตามไปหลีไม่แสดงออกถึงความตื่นตระหนกเลยฉินเฟิงก็ไม่ต่างกัน ไปหลีเพียงย่อตัวลงเล็กน้อยและกระโจนขึ้นเบื้องบนอย่างสบายสบาย ทิ้งฉินเฟิงไว้บนท้องถนนเพียงลำพัง หากใครคนอื่นมาพบเห็นพวกเขาคงคิดว่าไปหลีขายเพื่อนร่วมทีมของเธอ ไม่แยแสต่อการตกตายลงของฉินเฟิงและวิ่งหนีไปคนเดียว แต่แน่นอนว่าข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมองไปยังไปหลีที่แยกตัวจากไปพลังสมาธิของฉินเฟิงปะทุออกอย่างบ้าคลั่งพรหมโลกันเปลวเพลิงอันทรงอานุภาพกวาดไปรอบสารทิศรูนไฟพรั่งพรูร่ายระบำไปทุกพื้นที่ มดเหล็กดำรอบบริเวณตกตายลงภายใต้เงื้อมือของฉินเฟิง ในความรู้สึกของฉินเฟิง เขาสัมผัสได้แค่เพียงความแข็งแกร่งของตนกำลังเติบโตขึ้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้ง มดเหล็กดำแม้มีขนาดเล็กมากทว่ามันก็ยังครอบครองพละกำลังที่น่าหวาดกลัว เปลือกเหล็กที่อยู่บนหัวของมดเหล็กดำแข็งแกร่งและทนทานมาก หากมนุษย์ถูกตรงส่วนนี้โจมตีเข้าใส่เพียงแค่สะกิดโดนกระดูกน่องจะแหลกทันที หลังจากที่ถูกสังหารลงโดยฉินเฟิงพลังพิเศษกลืนกินก็เริ่มทำงานพละกำลังของเขาเริ่มเพิ่มสูงขึ้น ดูดกลืนสั่งสมไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อบนร่างของฉินเฟิงยิ่งนานยิ่งสมบูรณ์แบบ แน่นอนว่ามันไม่ได้เผยออกมาในรูปลักษณ์ของกล้ามเนื้อปูดบวมแต่อย่างใด เพียงดูแข็งแกร่งและเปี่ยมประสิทธิภาพทุกมัดกล้ามยามชกออกสามารถระเบิดพลังได้อย่างมหาศาล จงกลับคืน รูนค่อยๆถูกดูดกลับมาหาฉินเฟิงเริ่มเผยให้เห็นร่องรอยไม่เกรียมบนพื้นดิน มดเหล็กดำถูกเผากลายเป็นสีโคกหากลองแตะดูเบาๆมันจะร่วงหล่นลงกลายเป็นขี้เถ้าทันที แต่ก็ยังหลงเหลือส่วนที่ทนทานที่สุดอย่างเปลือกส่วนหัวซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่มีค่ามากที่สุดของมดเหล็กดำฉินเฟิงปลดปล่อยพลังสมาธิกะวาดมันออกไปทั่วราวพายุทอร์นาโดสลายซากมดทั้งหมดเหลือทิ้งไว้เพียงเปลือกส่วนหัว จากนั้นก็ใช้พลังสมาธิของตนรวบรวมมันให้มากองรวมกันอยู่ในมือ มดเหล็กดำส่วนใหญ่เป็นแมลงสัตว์ร้ายในเลเวล เอฟ สาม และ เอฟ สี่ แต่เนื่องจากฉินเฟิงแข็งแกร่งเกินไปเขาเลยสามารถสังหารพวกมันได้ในวินาทีเดียว ไม่รีรอให้ฉินเฟิงเดินจากไปเหนือขึ้นไปบนถนนอีกฝั่งมดเหล็กดำจำนวนมากเริ่มดาหน้ากันเข้ามา ทุกหนแห่งมดเหล็กดำเหล่านี้เดินผ่านจะกลายเป็นไร้ซึ่งชีวิตชีวา กระทั่งต้นหญ้าก็ไม่กล้าที่จะงอกเงยเพราะถูกพวกมันกัดกินจนสิ้นพวกมันกินไม่เลือกหน้า แต่จะโปรดปรานเนื้อของผู้ใช้พลังที่มีรสชาติถูกปากมากเป็นพิเศษ ดั่งคำที่คนโบราณเคยกล่าวเอาไว้ว่ามดมากย่อมสามารถล้มช้างได้ถึงฉินเฟิงไม่ใช่ช้างแต่มดเหล็กดำนับว่ามีจำนวนมากเกินไปเกินกว่าจะรับมือแบบเผชิญหน้าตรงๆจริงๆเดิมทีเขาตั้งใจจะกวาดล้างประชากรมดจำนวนหนึ่งแต่มดที่ดาหน้าเข้ามามันมหาศาลเกินไป ทำเอาฉินเฟิงถึงกับหน้าเปลี่ยนสี กองทัพสีดำสับขาขยุกขยิกตรงเข้ามาอย่างบ้าคลั่งมองคล้ายคลื่นยักษ์หมายโถมกลืนกินฉินเฟิงโครมโลกันโครมโลกันถูกปูโถมลงไปตามพื้นโดยฉินเฟิงแต่มดเหล็กดำก็ยังคงมีมากเกินไป มันสามารถวิ่งฝ่าพรมโลกันมาได้โดยการเหยียบย่ำสหายที่ตกตายลงเบื้องหน้า ขยับเข้าไปใกล้ฉินเฟิงหมายจะสังหารเขาให้ตายและหวังจะได้ลิ้มชิมรสเนื้ออันหอมหวานเสียที